สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนภายายุสุข ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนครเดิฐ อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย รพสตของเรารับผิดชอบ หก หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ ภารกิจของหน่วยงาน หนึ่ง การส่งเสริมสุขภาพ สอง การควบคุมป้องกันโรค สาม การรักษาพยาบาลเบื้องต้น สี่ การฟื้นฟูสภาพ ห้า การคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ รพสตนครเดิฐมีผู้พิการหนึ่งคน ทำหน้าที่เป็นผู้บันทึกข้อมูลในการดูแลสุขภาพประชาชนค่ะ แนวทางการพัฒนาคนพิการ ทางรพสตของเราจะส่งเสริมให้ผู้พิการได้รับการฝึกอบรมตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย และให้เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนในพื้นที่ ประโยชน์ของการจ้างงานผู้พิการนั้น ก่อนหน้านี้ทางรพสตนครเดิฐไม่มีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลการให้บริการประชาชนมาก่อน จึงต้องให้เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเป็นผู้บันทึกข้อมูลเอง ทำให้เวลาในการไปดูแลพี่น้องประชาชน และการออกเยี่ยมผู้ป่วยในชุมชนลดน้อยลง ต้องแบ่งเวลามาบันทึกข้อมูล และมีเวลาอันจำกัดทำให้การบันทึกข้อมูลไม่ครอบคลุม และการดูแลผู้ป่วยก็จะไม่ทั่วถึง หลังจากมีผู้พิการเข้ามาทำงานในรพสต จึงช่วยแบ่งเบาภาระในการบันทึกข้อมูลของหน่วยงานได้เป็นอย่างมาก ผู้พิการจะบันทึกข้อมูลสภาวะสุขภาพให้รพสตทั้งหมด โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการออกสำรวจข้อมูล ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ และนำข้อมูลมาให้ผู้พิการคอยบันทึกข้อมูล ความสัมพันธ์ของผู้พิการ คนพิการเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการดูแลผู้ป่วย บันทึกข้อมูลผู้ป่วย เพื่อนำไปเป็นฐานข้อมูลในการวางแผนการทำงาน และการดูแลสุขภาพของประชาชน ผู้พิการเป็นคนในพื้นที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ทุกภาคส่วน ทั้งนี้ขอขอบคุณบริษัทเปาโลเมดิกจำกัดที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจ้างงานผู้พิการในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจอยเมฆกั้นนะคะ อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวนะคะ ตำแหน่งงานเป็นพนักงานบันทึกข้อมูลค่ะ ดิฉันจะพูดถึงโอกาสก่อนที่จะได้รับการจ้างงานนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร อาชีพรับจ้าง ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะต้องรอคอยว่ามีใครมาจ้างไปทำงานอะไร แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งทำให้มีรายได้ที่ไม่แน่นอนนะคะ หลังจากที่ได้รับการจ้างงานเชิงสังคม ก็คือจะได้งานทำที่มั่นคง มีรายได้ที่แน่นอน เอ่อเอาไว้เลี้ยงดูครอบครัวได้ค่ะ จะพูดถึงด้านการทำงานนะคะ เนื่องจากดิฉันเองเนี่ยเป็นพนักงานบันทึกข้อมูล เพราะฉะนั้นก็จะมีโปรแกรมเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลของคนไข้เข้ามาใหม่ๆอยู่เสมอ ดิฉันก็จะได้เข้าร่วมการอบรมแล้วก็เรียนรู้โปรแกรม กับคุณหมอเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูล แล้วก็นำไปบันทึกข้อมูลของคนไข้ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ค่ะ ด้าน สังคมนะคะ เวลาในหมู่บ้านเนี่ยมีงานบุญงานบวชดิฉันก็จะได้ถูกรับเชิญให้ไปร่วมงาน หลังจากเสร็จงานเนี่ยก็จะช่วยทางเจ้าภาพเนี่ยเก็บจานล้างจานเช็ดจานเช็คจานเพื่อส่งศูนย์ประจำในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ยังมีถ้าวันไหนมีงานศพในหมู่บ้านก็จะได้ถูกรับเชิญพิเศษก็คือให้ไปอ่านรายนามเจ้าภาพที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพในค่ำคืนนั้นค่ะ รายได้เงินเดือนในปัจจุบันนะคะรายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือนเนี่ยดิฉันจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกก็คือการออมนะคะ พอออมได้เยอะแล้วก็จะไปซื้อฉลากของธกสนะคะ ส่วนที่สองก็คือจะแบ่งไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผัก แล้วก็เอามาเพาะเพื่อที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิก ผักยกแคร่เพื่อเอาไว้รับประทานเองที่บ้าน แต่ถ้าเพาะได้เยอะๆก็คือจะแบ่งขายให้กับแม่ค้าค่ะ ส่วนที่สามก็คือจะเก็บไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ ด้านสุขภาพ หลังจากเลิกงานในทุกๆวันเนี่ยก็คือจะกลับบ้าน แล้วก็จะทำงานบ้านงานครัวให้เสร็จ พอเสร็จแล้วก็จะเอารถจักรยานเนี่ยออกไปปั่นรอบหมู่บ้านก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ปั่นรถจักรยานก็จะเป็นการดึงยางยืด ยกขวดน้ำ แล้วก็หมุนฮูลาฮูปค่ะ นอกจากนี้ดิฉันก็ยังจะเน้นการทานผักและผลไม้ในแต่ละมื้อให้มากขึ้น แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน แล้วก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมที่จะปฏิบัติงานต่อไปค่ะ สุดท้ายดิฉันอยากจะขอขอบคุณบริษัทเปาโลเมดิกจำกัดนะคะ ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานจนทำให้ดิฉันมีงานทำที่มั่นคง มีรายได้ที่แน่นอนเอาไว้เลี้ยงดูครอบครัวโดยที่ไม่เป็นภาระของใครค่ะ ขอบคุณค่ะ